Chào các bạn สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเรามาดูเนื้อหาใน บทที่ห้านะครับ Dialog ทู นะครับ แองเจลา đi chợ Đồng Xuân นะครับก็คือแองเจลาไปตลาดดงซวนนั่นเองนะครับ เป็นการสนทนาระหว่างแองเจลากับซางนะครับซางซึ่งอาจจะเป็นคนที่แองเจลาเจอตามถนนนะครับ แองเจลานะครับทักว่า Xin lỗi anh ขอโทษคุณนะครับ Anh làm ơn chỉ anh làm ơn chỉ đường cho tôi นะครับคุณ นะครับ anh คุณ làm ơn นะครับช่วยนะครับ chỉ đường ก็คือบอกทางนะครับ cho tôi ก็คือให้ฉันนะครับ ซางบอกว่า Chị muốn đi đâu นะครับคุณต้องการไปไหนนะครับแองเจลาตอบ Dạ chợ Đồng Xuân ค่ะตลาดดงซวน Từ đây đến đó นะครับจากนี่ไป ที่โน่นนะครับจากนี่ไปที่โน่นที่โน่นคือ đó ก็คือตลาดดงซวนนั่นเองนะครับ Thì bao xa นะครับ ที่มีความหมายเหมือนเหมือนกับคำว่าแล้วหรือเหมือนคำว่านั้นนะครับ Từ đây đến đó จากนี่ไป ที่โน่นนะครับนั้น bao xa คือไกลเท่าไหร่นะครับไกลเท่าไหร่ anh ก็คือคุณนะครับ ซางบอกว่า không xa lắm ไม่ไกลมาก Chị đi thẳng đường này นะครับคุณ đi thẳng คือ ไปตรง นะครับ ไปตรงตามถนนนี้นะครับ Chị đi, à, đi thẳng ไปตรงนะ chị đi thẳng đường này คุณไป ตรงไปนะครับตามถนนนี้นะครับ đến ngã tư นะครับ ถึง สี่แยกนะครับ thì rẽ phải thì ก็คือแล้วนะครับ rẽ phải ก็คือ เลี้ยวซ้ายนะครับ rồi đi tiếp แล้วเดินตรงนะครับเดินต่อโทษที rồi đi tiếp แล้วเดินต่อนะครับ thẳng นี่ตรง tiếp นี่ต่อโทษที qua phố Hàng Mã นะครับข้าม ข้ามนะครับ phố ก็คือถนนหางหมาเป็นชื่อถนนนะครับข้ามถนนหางหมา เจอดงซวนนะครับตลาดดงซวนนำเบนจ่ายตั้งอยู่ทางซ้ายนะครับ ตั้งอยู่ตั้งอยู่ด้านซ้ายนะครับ โดยเสียนโดยเสียนคือตรงข้ามนะครับเหวยหมดอย่าห่าง กับร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ แองเจลาก็ถามว่า đi bộ mất bao lâu anh นะครับก็คือเดินไปเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่คุณนะครับ mất mất bao lâu นะครับ bao lâu คือ ระยะเวลา mất ก็คือ mất ก็คือหมดนะครับหรือว่าใช้เวลานั่นเองนะครับ mất bao lâu คงเหมยลำฟุตโทยนะครับ Khoảng mười lăm phút thôi คือประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับ Cảm ơn anh ขอบคุณคุณนะครับ Không có gì ไม่เป็นไร chào chị สวัสดีคุณนะครับก็ลากันไปนะครับ ทีนี้มาดูคำศัพท์นะครับ vocabulary นะครับ มี chợ แปลว่า ตลาดนะครับ làm ơn แปลว่า ขอความกรุณานะครับ หรือรบกวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขอร้องนะครับ ถัดมาครับ chỉ đường đường แปลว่าถนน chỉ ที่แปลว่าบอกนะครับ chỉ đường ก็คือบอกบอกทางบอกถนนนั่นเองนะครับ Bao xa แปลว่า ไกลเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคำว่า xa เนี่ยแปลว่าไกลนะครับ Bao นี่คือเท่าไหร่เนาะ ถัดมาครับ thẳng แปลว่าตรงนะครับ Ngã tư แปลว่าสี่แยกนะครับ tư นี่แปลว่าสี่นะครับ ถัดมาครับ thì แปลว่า นั้นแปลว่าแล้วนะครับ ถัดมาครับ rẽ หรือ quẹo นะครับ แปลว่าเลี้ยว Phải หรือ mặt แปลว่าทางขวานะครับ Rồi แปลว่าแล้วนะครับ Tiếp แปลว่า ต่อไป ต่อไปนะครับทำอะไรต่อไป เช่น đi tiếp ก็คือเดินต่อไปอะไรเงี้ยนะครับ Qua แปลว่าข้ามนะครับ Nằm แปลว่า แปลว่านอน หรือแปลว่าตั้งอยู่ก็ได้นะครับ ถัดมาครับ bên แปลว่าด้านนะครับ Trái แปลว่าซ้ายนะครับ Đối diện คือตรงข้าม Đi bộ แปลว่าเดินนะครับ Lâu แปลว่านานนะครับ ใช้กับเวลา Bao lâu ก็คือนานเท่าไหร่นะครับ Mất bao อ่า Mất bao lâu ก็คือใช้เวลานานเท่าไหร่ หรือ หมดเวลานานเท่าไหร่นะครับ มาดูนะครับ language point นะครับ ใช้ using question word bao xa คือใช้คำสำหรับถามเนี่ย คือคำว่า bao xa ที่แปลว่าระยะไกลเท่าไหร่เนี่ย to ask how far a place might be นะครับ เพื่อถามเกี่ยวกับระยะทางของ สถานที่ต่างๆนะครับ เช่นนะครับ Từ từ đây đến khách sạn bao xa จากนี่ไปโรงแรมไกลเท่าไหร่นะครับ Từ đây đến nhà hàng bao xa จากที่นี่ไปร้านอาหารไกลเท่าไหร่ หรือ từ đây đến sân bay นะครับ จากนี่ไปสนามบินนะครับ bao xa คือไกลเท่าไหร่นะครับ Using the question word bao lâu นะครับ ใช้คำสำหรับถาม bao lâu คือนานเท่าไหร่ To ask how long uh, an activity went on นะครับ เพื่อถามระยะเวลาของกิจกรรมที่ดำเนินไปนะครับ หรือ will go on หรือจะเกิดจะอะไรนะ จะดำเนินไป หมายถึงว่า เพื่อถามถึงระยะ ระยะเวลาของกิจกรรมที่ดำเนินไปแล้ว หรือนะครับระยะทางระยะเวลาของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น อันนี้ก็มีมีการใช้ verb นะครับที่แสดง tense นะครับ ถัดมานะครับอังเจลา sẽ ở Việt Nam bao lâu อังเจลาจะอยู่ ที่เวียดนามนานเท่าไหร่นะครับ Thùy Sương du học ở Mỹ bao lâu นะครับ หรือทุยเซืองเนี่ยไปเรียนอยู่ที่ ở Mỹ คือที่สหรัฐ นานเท่าไหร่นะครับ ถัดมานะครับ using mất bao lâu เนี่ยสำหรับ mất bao lâu เนี่ย to ask how long it will take to perform a certain task นะครับ ก็คือ ใช้ mất mất bao lâu เนี่ยสำหรับ ถามเวลาที่กิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ คือเขาเขาอยากให้โชว์ว่า bao lâu เนี่ย มันเป็น สำหรับกิจกรรมที่อาจจะเป็นเรื่องที่มันยาวนานมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้พวก bao lâu นะแต่ว่าไอ้ certain task หรืองานที่มัน task เนี่ยมันเป็นงานที่อาจจะไม่ได้ยาวมากนักอะไรเงี้ยเขาอาจจะระบุหรือชี้ชัดด้วยคำว่า mất bao lâu นะครับ สำหรับงานที่ไม่ยาวนักนะ หรือเปล่าเนี่ย <laughs> จริงๆมันก็ใช้ สลับกันได้เนาะอ่ะมาลองดูนะครับ Nói tiếng Việt giỏi นะครับคือพูดภาษาเวียดนามได้ดีนะครับ sẽ mất sẽ mất bao lâu นะครับจะหมดเวลาเท่าไหร่นะครับหรือจะใช้เวลาเท่าไหร่ Nói tiếng Việt giỏi sẽ mất bao lâu นะครับ ถัดมานะครับ Đi taxi về khách sạn นะครับ นั่งรถแท็กซี่นะครับกลับโรงแรมนะครับ mất bao lâu จะใช้เวลาเท่าไหร่ อ่าครับเดี๋ยวดูมีอย่างอื่นอีกไหมอ่าไม่มีครับ สำหรับ วิดีโอคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ Chào các bạn.